สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยวันนี้เรามีการเฉลยข้อสอบในส่วนของข้อสอบคณิตศาสตร์ภาคกมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของ operation นะครับ ซึ่งโจทย์นะครับเขากำหนดว่าถ้าสามนะครับดำเนินการกับเลขสามแล้วได้เท่ากับ สิบสอง สี่ กับสี่นะครับดำเนินการกันก็ได้เท่ากับ ยี่สิบ แล้วถามว่า ห้า กับ ห้าดำเนินการในลักษณะเดียวกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าใด แน่นอนว่าข้อนี้นะครับโจทย์เนี่ยก็จะมีลักษณะของการเล่นตัวเลข สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า อย่างเงี้ยนะฮะแล้วให้เรามองความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทีนี้เราลองมาพิจารณานะครับว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมันจะมีลักษณะหรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับมองที่สองตัวเลขตัวนี้ก่อน จะเห็นว่าสองตัวนี้นะครับถ้าเราพิจารณาในลักษณะของการคูณกันเนี่ยสามคูณสามเนี่ยจะเป็นเก้า เก้ายังขาดอยู่อีกสามถูกต้องไหมครับ ก็เอาเอาสามไปบวกเข้าถึงจะเป็นสิบสองได้ ในลักษณะเดียวกันถ้าเราลองเอาสี่กับสี่ไปลองคูณกันดูก็จะได้เท่ากับสิบหก สิบหกก็ยังห่างจากยี่สิบอยู่สี่นั่นแปลว่าเราจะบวกสี่เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้นะครับเราก็น่าจะพิจารณาได้พิจารณาได้แล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ตัวเลขห้าเนี่ยก็ควรที่จะเป็นลักษณะของการเอาห้าไปคูณห้าแล้วจะต้องบวกไปอีกด้วยตัวเลขเดิมก็คือเลขห้า อ่าโดยประมาณนี้ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเฉลยความสัมพันธ์นี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเราก็จะเอาทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะครับมาคูณกัน จากนั้นก็จะบวกด้วยตัวหน้าอ่าซึ่งในลักษณะนี้นะครับการที่เราเขียนว่าบวกด้วยตัวหน้าเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นลักษณะของการบวกด้วยตัวหลังก็ได้เนื่องจากว่าหน้ากับหลังของเราเนี่ยเป็นตำแหน่งหรือเป็นตัวเลขที่เป็นลักษณะเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากคำตอบที่เราได้พิจารณากันไปเมื่อสักครู่นะครับสามคูณสามก็จะได้เก้าแล้วบวกอีกสามเป็นสิบสอง ตรงประเด็นใช่ไหมครับ สี่กับสี่คูณกันนะครับแล้วบวกอีกสี่ก็จะกลายเป็นสิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบซึ่งก็จะคือตัวเลขตัวนี้ ดังนั้นตำแหน่งที่เป็นลักษณะของห้ากับห้าดำเนินการกันตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเอาห้าคูณห้า แล้วก็บวกอีกห้าเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือยี่สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบอยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับข้อสอบในนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบในลักษณะของสพฐแล้วก็ข้อสอบของกพนะครับที่ออกอยู่เป็นประจำยังไงก็ฝากให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ